สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่ลุงอีกแล้วนะคะ วันนี้ มีคำถามมาค่ะว่าคนที่เปลี่ยนมาทานมังสวิรัติแล้วนะคะ แต่รู้สึกว่าร่างกายกลับแย่ลงจะทำอย่างไรนะคะ วันนี้มาไขคำตอบให้ค่ะสำหรับใครที่เริ่มเปลี่ยนการทานเนื้อสัตว์มาเป็นการทานมังสวิรัติแล้วนะคะกลับพบว่ามีอาการอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายวิงเวียนศีรษะนะคะ แล้วรู้สึกว่าตัวเองมีสุขภาพที่แย่ลงนะคะ ก็จะขอให้กำลังใจเป็นอันดับแรกก่อนนะคะว่าอย่างน้อยเราก็ได้ทดลองที่จะลดเนื้อสัตว์แล้วนะคะ เมื่อเกิดอาการแบบนี้ขึ้นมานะคะ แสดงว่าการเปลี่ยนมาทานมังสวิรัติของเรานะคะ เรายังทานอาหารได้ไม่หลากหลายพอนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่ทานเนื้อสัตว์ แต่ถ้าทานอาหารไม่หลากหลายก็จะเป็นโรคขาดสารอาหารได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่หันมาทานมังสวิรัติเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วมีอาการที่ไม่พึงประสงค์ อย่างที่บอกไปนะคะ เริ่มเวียนเวียนศีรษะนะคะมึนงงนะคะ มีอาการชาปลายมือปลายเท้านะคะ รู้สึกอ่อนเพลียนะคะ การเหล่านี้ก็จะเป็นการบอกได้นะคะว่าเรายังทานอาหารได้ไม่ครบถ้วน การแก้ปัญหาค่ะก็คือเราจะต้องทำการศึกษานะคะว่าเมื่อเราไม่ทานเนื้อสัตว์แล้วนะคะ เราจะต้องทานอะไรเพิ่มเติมแทนเนื้อสัตว์นะคะ คนที่ทานมังสวิรัตินานๆนะคะ จะขาดวิตามิน B12 นะคะ ก็จะมีคำแนะนำโดยนักวิชาการส่วนใหญ่นะคะว่าให้รับประทานวิตามิน B12 เสริมเพิ่มเข้าไปนะคะ หรือถ้าใครจะทานเป็นอาหารแทนการรับประทานเป็นวิตามิน แทนยาวิตามิน B12 นะคะหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่พี่ลุงทราบมาว่าจะมีวิตามิน B12 ในผลิตภัณฑ์อาหารนั้นก็คือเต็มเปนะคะ แล้วก็กินเสริมเข้าไปนะคะ ถ้ายังรู้สึกว่าไม่เพียงพอสามารถที่จะปรึกษาคุณหมอหรือเภสัชกรนะคะ แล้วก็ซื้อวิตามิน B12 มารับประทานเสริมเพิ่มเข้าไปได้นะคะ ในปริมาณที่คุณหมอแนะนำหรือว่าเภสัชกรแนะนำนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะยังทานเนื้อสัตว์ หรือว่าเปลี่ยนมาทานมังสวิรัติแล้วนะคะ ก็ควรที่จะต้องรับประทานอาหารให้หลากหลายชนิดเข้าไว้นะคะ ไม่ควรที่จะทานชนิดใดชนิดหนึ่งเป็นหลักมากกว่า ทานพืชผักให้มันหลากหลายนะคะ ไม่ทานอาหารเดิมๆซ้ำๆเมนูเดิมๆซ้ำๆก็จะทำให้เราเป็นโรคขาดสารอาหารได้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนที่เข้ามาฟังนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามเกร็ดความรู้ดีๆด้านอาหารและสุขภาพจาก DCR Healthy Food ในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ